ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน คลิปนี้นะครับมาให้กำลังใจนะครับกับ เอฟ ซี นะ ได้เลขตัวใดกันนะครับที่ดงที่เด็ด มีในนี้ไหม นะ มีในนี้ก็ นะโอเคความน่าจะเป็นน่าจะ สูงน่าจะถูกนะครับถ้ามันมีในในกรอบสี่เหลี่ยมนี้หรือว่าในนี้นะให้ดูทุกตัวด้วยข้างล่างก็มีนิดนึงนะครับ เนี่ยแถวนี้อ่ะ แต่ที่เน้นๆไว้ก็ตาม นี่แหละ สีส้มกับวงกลมพวกนี้ <coughs> นะครับ อ่าท่านที่เข้ามาใหม่ให้แคปหน้าจอไว้นะครับว่ามีไหม อย่าเพิ่งพูดว่ามันน้อยตัวหรือ <coughs> หลายตัวเยอะไปนะครับให้แคปไว้ก่อน ไว้ออกค่อยมาคุยกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ท่านที่อยู่ก่อนแล้วก็รู้นะ เลขสองตัวล่างนะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็น เลขชุดเดิมนะครับเลขชุดเดิม เด่นที่หนึ่งกับสองนะเด่นที่หนึ่งกับสอง ตัววิ่งก็คือเลขห้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลขห้าหลุด นะ มันก็มี เด่นสุดแต่ว่าต้องกลับตัวนะครับต้องกลับตัวด้วยนะ มันไม่มีอะไรแน่นอนถ้าเกิดว่า เลขวิ่งหลุดนะครับ ตัวห้าเนี่ยหลุด ส่วนตัวผมชอบตัวนี้ ขอสามหางแล้วกัน อ่ะสามหางนะครับ ถ้าเลขวิ่งหลุดนะเพราะว่า อ่าเก้า เรามีอยู่สองสูตรด้วยกัน นะถ้าเกิดว่าห้าหลุดนะครับ ตัววิ่งคือวิ่งห้าก็หนึ่งห้าสองห้า นะครับห้า ห้าสามห้าเก้านะถ้าชอบห้าก็จัดห้า แต่ผมคิดว่า เลขเจ็ด สวย นะ มาไม่มาไม่รู้แต่เลขเจ็ดนี่มันนอกตำราหน่อยนึงก็ไม่นอกเท่าไหร่หรอกมัน เป็นสูตรเด่นบนล่างเฉยๆนะครับเด่นบนเด่นล่างเฉยๆ นะครับอันนี้เป็นเลขล่างนะส่วนตัวผมเน้นไปที่สามหางนี้นะ แล้วก็เลขบนนะครับ เลขบนนี่ นะ พี่น้องจะเห็นว่า ผมจับแค่หลักร้อยกับหลักสิบ นะครับหลักร้อยกับหลักสิบ คาดว่า แต่มันมันไม่รู้ว่า <coughs> จะมาตัวไหน หลักร้อยของเรามีห้าหกศูนย์หนึ่งนะครับห้าหกศูนย์หนึ่ง ถ้าชอบหนึ่งเป็นหลักร้อยก็แถวนี้ ศูนย์ก็ตัวนี้ห้าตัวนี้หกตัวนี้นะ หลักสิบ คิดว่าน่าจะเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ก็หกแปดศูนย์ที่มันอยู่ใน หลักสิบของเรานะแต่สองกับสี่มันมันมันไม่ได้อยู่ในหลักสิบก็เลยจับเป็นแค่หกกับแปดกับศูนย์นะครับหลักสิบหกแปดศูนย์ ระหว่างหกแปดศูนย์นะครับ แล้วเจ้าตัวแปดเนี่ย มันจะมายากหน่อยนะครับมันจะมา แปดหลักสิบนี่ ถ้าจะดูตามสถิติ นะครับ อันนี้เป็นตัวเล็กเดี๋ยวขยายให้ให้ดูอีกนิดนึง นะ ถ้าจะดูตามสถิตินะครับ อ่าตั้งปีหกห้าเนาะ แปดหลักสิบนี่จะไม่ค่อยมามาทีเดียวก็คือ วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่สิบหกเดือนแปดปีหกหกออกเจ็ดแปดสองนะครับเขาจะมาแค่ครั้งเดียวเอง ปีหกหกนะแต่หกห้าย้อนย้อนไปอีกไม่ได้ดู นะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับออกปีละครั้งเองก็คือ สี่แปดหนึ่ง นะครับ ก็คือสี่แปดหนึ่งตัวนี้นะ แปดหลักสิบนี่เขาจะมายากนิดนึงก็ตัดสินใจเอาเองนะครับ ที่ผมพูดว่ามายากไม่ใช่ว่ามันไม่มามันมาได้นะครับมันมาได้เพราะฉะนั้นหลักสิบ ถ้าจะว่ากันตรงๆผมก็คิดว่าเป็นหกกับศูนย์นะถ้ามันเป็นเลขคู่ตามที่เรา คำนวณมานะครับมันน่าจะเป็นหกกับศูนย์ อันนี้ เดี๋ยวกลับก่อน อันนี้เป็นสามตัวบนตรงถ้าไม่มีสูตรใดหลุดมันก็ตรงๆแหละอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ส่วนตัวนะ มาไม่มาไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ หกหกสามเหรอ สามก็สวยนะอ่ะ นี่นะครับ จะเอาตามหลักมันนะ ส่วนตัวที่ผมชอบนะครับแต่พี่น้องนะครับก็อย่าลืมสูตรนี้เด้อ สูตรสามตัวบนตรงนะครับที่ เคยลงให้แต่มันได้ตัวนี้นะ หนึ่งแปดเก้ากับหนึ่งแปดสี่นะ ถ้าถ้าถ้าว่าเป็นสามตัวบนตรงมันได้หนึ่งแปดเก้ากับสามแปดสี่สูตรที่ผมเคยทำให้ว่า เก้าหกสองก็ออกเก้าหกสองตรงนะครับ ได้ศูนย์สี่สี่ ก็ออกศูนย์สี่สี่ตรง สองสองหนึ่งออกสองสองหนึ่งได้แปดสี่สามออกแปดสี่สามงวดนี้มัน หนึ่งแปดเก้ากับหนึ่งแปดสี่นะครับติดไว้นิดนึงถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่า ตามที่ เราคุยกันนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าแปดมันมายาก มันก็จะเป็นตัวนี้แทนนะเนี่ย หนึ่งหกเก้า หรือว่าเป็นหนึ่งหกสี่อย่างนี้ นะครับ ถ้าว่าเลขแปดมันมายากจริงๆพี่น้องก็ไปย้อนดูเองแต่ อย่างที่ว่าแหละมันมาได้นะถ้าบวกกันตามอันนี้แล้วมันเป็นหนึ่งแปดเก้ากับหนึ่งแปดสี่ แต่ถ้าเลขแปดหลุดก็น่าจะเป็นเลขหก นะครับ เลขหกกับเลขศูนย์นั่นแหละ อ่ะ <coughs> พิจารณาเอาเองนะครับ ต้องวันนี้ รู้สึกมันจะมีออมสินไหมถ้าออมสินออกใกล้เคียงตัวไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ออกตรงกันนะมันมันจะออกใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่า ออมสินออกก็ ใกล้เคียงตัวไหนให้จัดตัวนั้นแหละมันมันไม่ออกห่างกันเท่าไหร่นะครับระหว่างออมสินกับรัฐบาลเรานี่เอามันออกเวลาก็ ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มันมันจะออกไม่ห่างกันเท่าไหร่ นะ อันนี้เลขล่างแล้วก็เลขบนก็อย่าลืมนะครับ ชุดนี้ด้วย หนึ่งแปดสี่ แต่ไอ้สามตัวนี้ได้จับไหมหนึ่งแปดสี่เดี๋ยวดูก่อนเด้อ อืม ผมจับเป็นหนึ่งแปดสาม หลักหน่วยบนหนึ่งสามสี่แต่ไม่ได้จับหนึ่งแปดสี่นะไม่รู้วิธีการจับผมจับยังไงผมเอา หนึ่งหกสี่ศูนย์อ่าศูนย์หกสี่มาอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาทวนเดี๋ยว พี่น้องอาจจะลืมสูตรใดสูตรหนึ่งไป นะครับ เพราะว่าลงลงนานไปแล้วกลัวพี่น้องลืมนะครับก็เลยมาให้ดู อ่ะดูก่อนว่ามันจะติดไหมอันนี้มันเยอะนะครับ ซื้อก็ได้ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะดูไปก่อน นะครับว่า หลังจากที่เราได้คำนวณกันมา หลายวันนะครับ วันนี้ก็สรุปแล้วอ่ะมันจะเข้าสักชุดไหมมันจะมาตรงตามนี้ไหมถ้ามาตรงตามนี้นะครับ งวดหน้า เราค่อย ว่ากันทุกหางหรือว่า ค่อยมาตัดกันอีกทีนึง นะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ครับ โอเคนะครับ อ๋อ แล้วก็ไอ้นี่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  ไอ้สามตัวที่ผมลงให้นะมันเป็นหนึ่งแปดเก้ากับหนึ่งแปดสี่ มันมีแค่หางเดียว นะครับที่ว่า มันเข้าอยู่ในใน ในชุดของเราก็ แปดเก้าตัวเดียวนะครับเพราะแปดสี่ไม่น่ามานะ อาจจะเป็นแปดสี่ก็น่าจะเป็นหกสี่มากกว่าเพราะว่าหกสี่มีในนี้ ครับอาจจะเป็นหนึ่งแปดเก้า ศูนย์แปดเก้า หกแปดเก้า หรือว่า หนึ่งหกสี่ ศูนย์หกสี่ อะไรพวกนี้มากกว่านะครับแปดสี่ไม่มีในนี้ก็ตัดทิ้งได้เลย นะครับ นะไอตัวนี้นะครับ ตัดทิ้ง หรืออาจจะเอาพวกนี้มาแทนนะครับ ก็โอเคนะครับ <coughs> ยังไงก็แล้วแต่ให้ซื้อภายในนี้นะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ